กลไกคุ้มครองสิ่งแวดล้อมของไทยถูกประเมินว่าบทลงโทษอ่อนเกินไปนะคะ ส่งผลให้มีช่องโหว่มากมาย และทำให้ผู้คนไม่เกรงกลัวกฎหมายที่มีอยู่ นักวิชาการที่ศึกษาเรื่องนี้เสนอว่าควรจะเพิ่มบทลงโทษ เพื่อที่จะช่วยให้ปัญหาการก่อมลพิษ และปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมลดน้อยลงค่ะ ติดตามจากวาระประเทศไทยกับคุณอังสนาวงษ์เจเซมค่ะ คุณอังสนาคะ
บ่อยครั้งค่ะคุณณัฐฐาที่คดีความและมาตรการลงโทษไปไม่ถึงผู้ก่อมลพิษ ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาระดับโครงสร้าง คดีที่สะท้อนปัญหานี้ได้ค่อนข้างชัดเจน คือกรณีการปนเปื้อนของสารตะกั่วลงสู่ลำห้วยคลิตี้ในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เพราะดูเหมือนเวลานี้กรมควบคุมมลพิษจะรับบทหนักในการเดินหน้าของงบประมาณ วางแผนฟื้นฟูตามคำสั่งศาลปกครองสูงสุดค่ะ แม้จะเป็นไปตามหน้าที่ แต่ถ้าคำถามจากนักกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมก็คือทำไมต้นตอของปัญหาไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจให้ใบอนุญาต รวมถึงผู้ประกอบการถึงหายไปจากกระบวนการรับผิดชอบ จุดที่ตั้งของโรงแต่งแร่บริเวณต้นลำห้วยคลิตี้ รวมถึงการร่อนแร่และขนถ่ายแร่ไปตามเส้นทางสาธารณะของหมู่บ้าน คือสิ่งที่ทำให้ถูกประเมินแบบฟันธงว่า นี่เป็นต้นตอของปัญหาสารตะกั่วปนเปื้อน จนส่งผลกระทบต่อชาวชุมชนคลิตี้ แม้กิจการนี้จะปิดตัวลงกว่า 14 ปีแล้ว แต่คุณภาพชีวิตของคนที่นี่ยังคงเผชิญกับความเสี่ยง เมื่อผลการตรวจคุณภาพน้ำและสัตว์น้ำโดยกรมควบคุมมลพิษพบว่ายังไม่สามารถนำมาบริโภคได้ ขณะที่การสัมผัสดินตะกอนใกล้ลำห้วยในบางจุด อาจได้รับอันตรายจากสารปนเปื้อน
ลงมาอีกสัก2 กิโลมันเป็นอยู่ในบริเวณเหมืองบ่องามเหมือนกันนะครับ มีจุดที่สามารถเอาตะกอนจากที่เราเก็บเนี่ยนะครับ ไปฝังกลบได้นะครับ
ชาวคลิตี้ยังคงจับตาแผนฟื้นฟูของกรมควบคุมมลพิษ ในฐานะหน่วยงานควบคุมดูแลด้านสิ่งแวดล้อม แต่เมื่อนึกย้อนถึงที่มาของปัญหา ก็ยังมีหลายประเด็นที่ขาดใจพวกเขา
ก็นี่แหละมันช้าส่วนหนึ่งด้วยไง เพราะอย่างกรมควบคุมเนี่ยจริงๆกรมควบคุมมลพิษเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ก่อไม่ได้เป็นผู้อะไรเลย เพียงแต่ว่ามีหน้าที่มาตรวจสอบ แต่พอมาตรวจสอบเสร็จปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่ากรมควบคุมมลพิษต้องรับผิดชอบไป จริงๆอย่างกับกรม ทรัพยากรเหมืองแร่เดิมเขาเรียกอะไรไม่รู้อันใหม่ผมเรียกไม่ถูกอะฮะ อันนั้นเป็นคนให้อนุญาตตั้งแต่ทีแรก เขาไม่เคยมานะ คือเขามาร่วมแก้ไขตรวจสอบอะไรนะก็คือมาทำเมื่อสักปี 41 42 ที่ตอนที่เริ่มมีเหตุการณ์ใหม่ๆ หลังจากนั้นมาในกลายเป็นกรมควบคุมต้องรับผิดชอบทั้งหมดเลย
หลังถูกกรมทรัพยากรธรณีระงับกิจการชั่วคราวในปี 2541 ผู้ประกอบการโรงแต่งแร่บริจาคเงินให้ชาวบ้านคลิตี้ 1 ล้านบาทนำไปจัดตั้งกองทุน โดยระบุว่านี่ไม่ใช่การยอมรับผิดและชดใช้ค่าเสียหาย ปี 2550 ศาลจังหวัดกาญจนบุรีพิพากษาให้ผู้ประกอบการและพวกรวม 7 คน ชดใช้ค่าเสียหายย้อนหลัง 14 ปีให้ชาวบ้านคลิตี้ รวมกว่า 36 ล้านบาท และในปี 2555 ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น นักกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมที่ติดตามคดีนี้มาตลอดแสดงความกังวล ว่าที่สุดแล้วบทสรุปอาจไม่เป็นไปตามคำพิพากษา
เราก็คงต้องดูว่า ถ้าบริษัทก็เอานำเงินมาจ่ายก็ดีไป แต่ถ้าเกิดไม่นำเงินมาจ่ายเนี่ยทางชาวบ้านก็ต้องไปสืบทรัพย์ครับดูว่าเขามีทรัพย์สินที่ไหน แล้วก็ไปดำเนินการยึดอายัดทรัพย์นั้นเนี่ยมาขายทอดตลาดครับแล้วก็นำเงินเนี่ย มาแบ่งปันกันสำหรับตัวผู้ฟ้องคดีหรือตัวโจทก์ทั้งหมดอะไรเงี้ยครับโดยขั้นตอนเป็นอย่างนั้น ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างเป็นที่น่าเป็นห่วงนะครับว่าบริษัทที่ไม่ได้ดำเนินกิจการแล้วอย่างบริษัทตะกั่วคอนเซนเทรตเนี่ย มานานแล้วเนี่ยครับรวมถึงผู้บริหารเนี่ยบางท่านก็อาจจะเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยครับก็อาจจะไม่ได้มีทรัพย์สินมากมายที่จะมาชำระหนี้ได้ตามคำพิพากษาอย่างเพียงพอ
ความหละหลวมของบทลงโทษตามกฎหมายสิ่งแวดล้อม คือจุดอ่อนที่นักกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมเห็นว่าต้องเร่งแก้ไข เพราะบทเรียนในอดีตชี้ชัดว่า บทลงโทษยังเบา ไม่ตรงจุด และขาดการบังคับใช้ที่จริงจัง ทำให้ผู้กระทำผิดไม่เกรงกลัว และพร้อมจะเสี่ยงเพื่อแลกกับผลประโยชน์ เวทีปฏิรูปกลไกคุ้มครองสิ่งแวดล้อมให้คำตอบการแก้ปัญหาเรื่องนี้ว่าควรนำหลักการผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่ายมาใช้ค่ะ รูปธรรมความสำเร็จของหลักการนี้เกิดขึ้นที่ประเทศจีน โดยเกิดขึ้นหลังจากที่เขาตัดสินใจปรับแก้กฎหมายสิ่งแวดล้อมครั้งแรกในรอบ 25 ปี และเพิ่มบทลงโทษที่รุนแรงขึ้น โดยให้อำนาจยึดทรัพย์ย้อนหลัง รวมถึงสั่งปิดโรงงานของผู้ก่อมลพิษได้ค่ะ ขณะเดียวกันก็ให้อำนาจรัฐควบคุมตัวผู้บริหารได้นาน 15 วัน หากพบว่ายังไม่ระงับการผลิต และไม่ส่งรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมค่ะ ย้อนกลับมาที่บ้านเรานะคะ นักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมบอกว่าเราสามารถนำมาตรการแบบที่จีนใช้มาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ แต่ต้องเพิ่มแผนระยะยาวไว้ด้วยค่ะ เพราะถ้าพิจารณาจากคดีความด้านสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในอดีตแล้ว จะพบว่าเราไม่สามารถจับตัวผู้กระทำผิดซึ่งหน้าได้ ขณะที่กลไกตรวจสอบก็ยังมีช่องโหว่อยู่มาก
สิ่งที่นำไม่ไปถึงเนี่ยก็คือว่า ค่าใช้จ่ายบางส่วนเนี่ยอาจจะยังไม่ครอบคลุมนะครับ เช่นอาจจะมีผลกระทบทางอ้อม ซึ่งปัญหาไปเกิดผลกระทบ และผลกระทบเนี่ยอาจจะถูก ชดใช้เฉพาะผลกระทบทางตรง แต่ผลกระทบระยะยาวที่อาจจะเกิดขึ้นที่เป็นทางอ้อมที่เป็นค่าเสียโอกาส ที่เป็นการฟื้นฟูทรัพยากรหรือระบบนิเวศ หรือฟื้นฟูอาชีพ ถ้าเกิดผลกระทบต่ออาชีพของชาวบ้าน ตรงนี้เรียกว่าอาจจะต้องใช้อย่างคุ้มค่า
ในระหว่างที่พระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมกำลังถูกปรับแก้ คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายก็ได้เพิ่มรายละเอียดสำคัญหลายอย่างเข้าไปในหมวดของบทลงโทษค่ะ โดยจะดำเนินการกับผู้ก่อมลพิษโดยตรง รวมถึงหน่วยงานอนุมัติอนุญาตด้วย ขณะเดียวกันผู้ก่อมลพิษยังต้องเป็นผู้จ่ายภาษีสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้น เรียกว่าเป็นการเรียกเก็บตั้งแต่ต้นทางค่ะ จะได้ไม่ต้องมาตามหาผู้กระทำผิดภายหลัง แถมเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินยังมีเงินทุนสำรองไว้เบิกจ่ายได้ทันด้วยค่ะ
ว่าเป็นเรื่องของหลักความรับผิดชอบ ซึ่งหลักเนี่ยมันก็ต้องดูเจตนาใช่ไหมครับบางทีก็รู้เท่าไม่ถึงการบางทีก็ไม่เจตนาแต่ว่าระบบของความรับผิดชอบจำเป็นต้องมีโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็ต้องมีการทำกำไรแต่ทำกำไรเนี่ยจะทำไงให้คืนกำไรสู่สังคมและสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรให้มากที่สุด
กระบวนการมีส่วนร่วมยังถูกให้ความสำคัญในกฎหมายฉบับใหม่ด้วยนะคะ โดยจะให้ชุมชนหรือผู้ที่เห็นปัญหาสามารถส่งเรื่องให้คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พิจารณาดำเนินการเป็นกรณีเร่งด่วนได้ด้วยค่ะ เป็นการให้ความสำคัญและเพิ่มบทบาทที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ นักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมบอกว่าการอุดช่องโหว่ได้ตรงจุดแบบนี้ จะช่วยให้คดีความด้านสิ่งแวดล้อมและปัญหาที่กระทบต่อระบบนิเวศลดลงค่ะ